ไฟรุ่นโลนะครับ นี่ฐานของไฟโบกนะครับ ช่างเหมาสแตนเลสนะครับมาจัดให้นะครับ นี่ตอนนี้ฐานต้นแบบฐานต้นแบบ อุปกรณ์นะครับอะไร นี่นะครับ แบบที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับ เองนะครับ <laughs>
ห้าปี
เหลือขั้นตอนการ ประกอบชิ้นส่วนนะครับ อันนี้เป็นฐาน อ่ะสวัสดีนะครับผม อยู่ผมช่างทักกี้กันทราลมนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา เลือกนะครับ เลือกเลือกสแตนเลสนะครับมาเฮ็ดฐานจุดบั้งไฟโบกนะครับ ถึงจะปิดฤดูกาลนะครับ แต่ก็มาเลือกไว้เป็นแนวทางนะครับ เพื่อปีหน้าจะได้เฮ็ด ให้พี่น้องที่อยากได้นะครับ ขนาดผมเฮ็ดนะครับเฮ็ดแบบมานะครับ มีสามขนาดนะครับ ขนาดน้อยนะครับ ขนาดน้อยคือขนาดร้อยหกสิบเซนนะครับร้อยหกสิบเซนนี่มันจะมี ร้อยหกสิบเซนเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ร้อยหกสิบเซนนะครับร้อยหกสิบเซน ร้อยเก้าสิบแล้วก็สองร้อยนะครับสองร้อยยี่สิบเป็นขนาด รุ่นโลแล้วก็รุ่น รุ่นน้อยคือรุ่นสิบเซนใช้หาสิบห้าเซนแล้วก็จะมีรุ่น open นะครับ open คือว่ารุ่นรุ่นรุ่นใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ ตอนนี้ไอ้จับเนี่ยครับที่ไม่ใช่โทรศัพท์
โอ้โห โอ้นะครับมื้อนี้ช่างเหมา เดี๋ยวพาเป็นออกแบบนะครับช่างเหมาสแตนเลสนะครับ ช่างเหมาสแตนเลสนะครับพามาเดี๋ยวจะพาไปร้านช่างเหมานะครับมาเลือกซื้ออุปกรณ์นะก่อนนะครับมีผู้ใดอยากได้นะครับ อุปกรณ์นะครับนี่ตรงขามนะก่อนจะเข้าซีเกตนะครับ ภูผาล้อซิ่งนะครับใครอยากได้นะครับเอามาเลือกอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์เขาก็เอาไปให้ช่างนะครับว่าอยากได้แบบใดยังแบบใดมันตัดให้ทุกขนาดนะครับ อยากได้เหล็กนะครับเหล็กจองไฟโบกนะครับมีหมดนะครับนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเลือกอุปกรณ์ก่อนนะครับแล้วก็ไปกับช่างเหมานะครับผมช่างเหมาเพิ่นก็เลือกอุปกรณ์เพิ่นนะครับ ให้ขาตั้งอุปกรณ์ของไฟนะครับ นี่อุปกรณ์นะครับอะไร ถ้าเขาเอิ้นมันอย่างไรแต่ผมเอิ้นอะไรนะครับ อยากได้แบบใดนะครับขาตั้งแบบใดยังแบบใดนะครับมีหมดนะครับคุณ พญานงพญานาคนะครับมังกรมังกรมีหมดนะครับ
พี่มังกรพี่
อืม มีหอนมังกรนี่ ช่างช่างเหมาถือว่าเช็ดขาสแตนเลสขาซอทรงซอสามนะครับนี่ละนะครับ วัตถุดิบที่เพิ่นโอ้
โอ้
คือคักแท้ วะเฮ็ดทอหางเนาะขาตั้งทอหางคือไฟทอสามเนาะ
มีสีเงิน
เออสีเงิน
มีสองสี
สีเงินก็มีสีทองก็มีนะส่วนมากหลักๆของสแตนเลสก็มีแต่สีเงินสีทองเนาะ
แม่
หลักๆนะครับ นี่นะครับเอาไปเฮ็ดหัวบ้านอิหยังบ้านนะครับนี่มาเลือกเอาอยู่นี่นะครับ
อุปกรณ์มีครบ
มีครบหมดเลยนะครับ พอเห็นอุปกรณ์ยิบย่อยนะครับจิกจอกมีหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเลือกของแล้วแล้วนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องพาไปเฮ็ดอยู่ร้านช่างเหมานะครับไป อ่ะเราก็เดินทางเข้ามาในเมืองต่อนะครับ ก็บ่ได้ซื้อหยังหลายนะครับ เพราะว่าอยู่ร้านช่างเหมาอั่นเพิ่นมีอุปกรณ์เศษมันหลายนะครับ เศษเศษที่เพิ่นเหลือใช้นะครับ เหลือใช้แต่ก็บ่ได้เอาถิ้มนะครับ ก็จะมาหาเบิ่งว่าเราดัดแปลงใส่หยังได้แหน่นะครับ ก็เลยบ่ได้ซื้อของหลายนะครับ โอ้มาฮอดร้านช่างเหมานะครับ ร้านที่เพิ่นเฮ็ดอุปกรณ์นะครับ เข้ามาในเมืองอีกนิดเดียวนะครับบ่ได้ถึงบ่ได้ถึงเข้าสี่แยกเข้าในเมืองบ่ได้บ่ได้ถึงปตทนะครับ อยู่แถวแถวกลางกลางตรงข้ามนะครับร้านดีว่านะครับตรงข้ามเยื้องๆนะครับนิดนึงนะครับ นี่นะครับร้านช่างเหมาสแตนเลสนะครับรับทำอุปกรณ์พวกก่อสร้างพวกอิหยังที่ว่าเกี่ยวกับสแตนเลสนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับ นี่นะครับแบบที่เราเฮ็ดไว้นะครับเราก็อยากได้แบบใดแบบใดเราก็มาสั่งเพิ่นเอานะครับสำหรับช่างไฟที่อยากได้ อุปกรณ์พวกขาตรงขาตั้งบั้งไฟอิหยังเกี่ยวกับบั้งไฟนะครับ หรือบ่เกี่ยวกับบั้งไฟเกี่ยวกับ รั้วบ้านอิหยังนะครับที่ว่าต้องการสิเป็นสแตนเลสนะครับ นี่นะครับเข้ามาได้เลยนะครับช่างเหมาสแตนเลสนะครับ ร้านเพิ่นนะครับตอนนี้ก็เป็นร้านทำงานหม้องทำงานเพิ่นนะครับ ลูกน้องเพิ่นก็ไปน่าจะออกหน้างานหมดนะครับมื้อนี้นะครับ นะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับว่าเพิ่นจะออกแบบมาเป็นจั่งใดเนี่ยผมอยากได้แบบเรียบๆนะครับบ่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 หวือหวาแรงนะครับ อ่ะสั่งเพิ่นก็รับแบบไปแล้วนะครับรับคำสั่งไปแล้วเพิ่นก็จะ ตัดตามแบบตามที่สั่งไปนะครับมาลุ้นมาเบิ่งไปนำกันนะครับว่าจะเป็นรูปลักษณ์แบบใด อืมเจ้าของร้านนี่ลงมือเองนะครับ <laughs>
ตัวที่ได้บ่ง่ายๆนะครับ ตามตัวราคากับ
อือฮึ นะ เหลือขั้นตอนการ ประกอบชิ้นส่วนนะครับ มันจะออกมาเป็นรูปลักษณ์แบบใดพี่น้องมึงไปนำกันนะครับ เห็นว่าถ่ายแป๊บๆนี่ครับใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะครับงานละเอียดนะครับ เราพอ ประกอบชิ้นส่วนเรียบร้อยเราก็จะมาขัดเป็นเงา ลุ้นไปนำกันมึงไปนำกันนะครับว่าออกมาเป็นจั่งใด นี่นะครับ อันนี้เป็นฐานจุดบังโลนะครับ บังกิโลสองกิโลใส่ได้หมดนะครับ ส่วนรุ่นใหญ่เป็นรุ่นน้อยนะครับ รุ่นห้าขีดสี่ขีดสามขีดสองขีดนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นขีดสองขีดนะครับ ประมาณนี้นะพี่น้อง บ่เน้นบ่เน้น ตกแต่งหลายนะครับ เน้นเรียบ มั่นคงแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ อ่ะหลังจากบังใหญ่เรียบร้อยนะครับ ฐานบังกิโลบังใหญ่นะครับเรียบร้อย เอาแล้วมึงเพิ่นก็จะเก็บขั้นตอนเก็บรายละเอียดนะครับรายละเอียดขัดเงานะครับ ขัดเงาเดี๋ยวเขาจะมามึงตอนแล้วนะครับว่าจะเป็นรูปลักษณ์แบบใด เป็นงานส่ำใดนะครับมามึงไปนำกัน นะเรียบร้อยนะครับสามฐานนะครับ มีตั้งแต่รุ่นขนาดร้อยนะครับร้อยหกสิบเซนนะครับร้อยร้อยเก้าสิบนะครับแล้วขนาดรุ่นบิ๊กนะครับบั้งไฟรุ่นโลนะครับนี่ฐานบั้งไฟโบกนะครับ ช่างเหมาสแตนเลสนะครับมาจัดให้นะครับ นี่ตอนนี้ฐานต้นแบบฐานต้นแบบ ตอนนี้ฐานต้นแบบมาออกแบบก็เพิ่นนะครับให้เพิ่นออกแบบซอยนะครับ นี่นะครับโอ้ยขัดเงาเหลื่อมมาบมาบนะครับอ่ะนี่นะครับเดี๋ยวรายละเอียดของเขาเดี๋ยวจะพาไปมึงเก็บรายละเอียดมึงนะครับ นี่นะครับร้านเพิ่นนะครับเพิ่นอยากได้เดี๋ยวเดี๋ยวทิมรายละเอียดไว้ให้นะครับช่างเหมาสแตนเลสติดต่อได้วะ
บอบอบอสั่งสั่งสั่งไปเลยเพจเลย
อ๋อเดี๋ยวสั่งผ่านเพจนะครับเพื่ออยากได้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมพาให้มันก็ มึงรายละเอียดชัดๆนะครับนี่นะครับเบื้องต้นนะครับ นะพาพี่น้องมาเมืองงานฐานสแตนเลสนะครับ จากช่างเหมาสแตนเลสนะครับ ไปออกแบบให้สร้างมันออกแบบให้นะครับเรียบร้อยเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสามรุ่นสามขนาดนะครับ เดี๋ยวจะพามาเมืองเก็บรายละเอียดนะครับมาเมืองรายละเอียดชัดๆกันนะครับอีกเทื่อนึงนะครับเริ่มต้นที่ฐานนะครับ ฐานแรกนะครับนี่ ฐานแรกนี่ฐานขนาดนะครับ ฐานขนาดนะครับ ตัวนี้นะครับฐานขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนตัวนี้ สองเมตรพอดีนะครับ ตัวนั้นเป็นรุ่นกิโลนะครับรุ่นใหญ่เลยนะครับ ผมออกแบบเองนะครับ ออกแบบเองก็มีให้ช่าง เหมานะครับเพิ่นก็ซอยออกแบบซอยกันนะครับก็ไปเฮ็ดไปนำออกแบบไปนำนะครับ เน้นนะครับ เน้นใส่งานจริงนะครับใส่งานจริงอย่างนอนอย่างนะครับหนึ่งการล็อกหางนะฮะการล็อกหางเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ แต่ละขนาดแต่ละไส้นะครับ ฐานเหยียบฐานจับนะครับมองปักมันคงนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ บล็อกฐานแรกนะครับบล็อกฐานแรกนะครับ แต่ละฐานนะครับ ผมจะใช้เป็นฐานกลมนะครับ เพื่อบ่ให้เป็นอุปสรรคในการ บั้งไฟถอดนะครับ บ่เป็นเหลี่ยมนะครับบ่ให้ปีกมันมีปัญหานะครับ แล้วก็ บล็อกหลังบล็อกห้องนะครับบล็อกห้องจะเป็นกลมนะครับ เวลาไฟห้องไฟอย่างนี้ เก็บรายละเอียดนะครับ มือเนี่ยบ่มีบาดนะครับรายละเอียดจุดๆน้อยๆนี่ก็เก็บรายละเอียดหมดนะครับเพื่อบ่ให้เป็น อุปสรรคในการปล่อยของไฟนะครับ มาเมืองการแต้มนะครับ การแต้มแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ เน้นแต้มน้อยนะครับ เน้นแต้มน้อยปิดจุดนะครับมันนะครับ รายละเอียดปิดจุดปิดขอบนะครับ เก็บรายละเอียดนี่เนียม เนียนนะครับ เนียนกิ๊บเลยนะครับ ฐานน้อยก็เขาก็จะใส่รุ่นรุ่นรุ่น สิบห้าเส้นสิบหกสิบเส้นไปหาสิบหกเส้นนะครับ รุ่นนี้นะครับกำลังงามนะครับร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ พอดีสำคนยืนนะครับ ตัวนี้ก็รุ่นปกตินะครับสิบหกเส้นไปหารุ่นโอเพนหมดแล้วพี่น้อง รุ่นกำลังงามนะครับล็อกหอฐานทุกสายนะครับ เป็นระดับไปนะครับ บล็อกไงบล็อกกลางบล็อกน้อยน้อยน้องไม่เรื่อยนะครับให้ตามขนาดหางนะครับ แล้วก็ล็อกง่ายนะครับ มีช่องว่างให้ล็อกนะครับแล้วฐานให้ไหลของฐานนะครับ ฐานหนุนโล่นะครับ หนุนโล่นะครับ ใหญ่ๆนะครับบ่ต้องไปบีบหางนะครับ งามนะครับมึงนะครับคุณนะครับ มึงรายละเอียดมันเก็บรายละเอียดให้นะครับถือว่างามสุดยอดนะครับมึงจะ ปลายแหลมปิดนะครับ เก็บรายละเอียดมุมขอบนะครับ งามนะครับ ช่างเหมาสแตนเลสนะครับ เก็บขอบนี่มุมขอบนะครับ ทุกอย่างเนียบ เนียนและแข็งแรงนะครับ จุดปัญหาที่ว่านะครับผมเคยซื้อมานะครับ นี่หนึ่งนะครับ แต้มหน่อยเวลาเราไปใส่งานจริงนะครับรุดนะครับ อ่อนนะครับ แต่ว่าตัวนี้เน้นเน้นรายละเอียดนะครับแขหน่อยนะครับ แต่ว่าเน้นแข็งแรงนะครับ เน้นตามจุดตามจุดนะครับ แต้มเกือบสี่หาจุดนะครับ จุดมองเดียวจุดเดียวนะครับ แต่ว่าเน้นย้ำนะครับเฮียมึงนะครับ ความแข็งแรงความทนนะครับ ใส่เหล็ก นะเหล็กดีนะครับนะ นี่ คือรายละเอียดฐานจุด ของช่างตะกี้นะตัวนี้บ่ขายนะครับเอาไปใส่เองนะครับเดี๋ยวจะผลิตมาให้พี่น้อง ที่อยากได้นะครับเดี๋ยวจะผลิตมาอยู่นะครับชุดผลิตเอาไว้จำหน่ายนะครับ ชุดนี้เลยนะครับชุดต้นแบบนะครับนี่คือต้นแบบนะครับ เน้นใส่งานนะครับบ่เน้นสวยงามบ่เน้นติด ติดนั่นติดนี่หลายนะครับเรียบเรียบนะครับเรียบเรียบเน้นใส่งานจริงนะครับ เน้นเรียบเรียบนะครับใส่งานจริงพกพาง่ายขึ้นรถง่ายนะครับ เวลาขึ้นรถจะรถเก๋งรถหยังกับบ่บาดนะครับนี่บ่บาดนะครับผมพยายามลบขอบลบมุมมุมบอกให้หมดนะครับ เหลือส่วนที่มันสำคัญดีๆมันลบบ่ได้ดีนะครับบ่ลบนะครับ นะงานสแตนเลสนะครับช่างเหมานะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะผลิตสร้างผลงานฐานจุดไฟโบกมาให้พี่น้องนะครับไปใส่งานกันเนี่ยนี่ฐานเก่านะครับ ฐานเก่าก็ใส่งานนะครับนี่มึงรายละเอียดฐานเก่านะครับ บ่บ่ค่อยได้ใส่หรอกนะครับใส่มีฐานหนึ่งใส่อยู่นะครับ แต่ฐานนี้ใส่มาปีก่อนนะครับ ฐานนี้เพิ่งสั่งมานะครับสองฐานนี้ บ่ค่อยได้ใส่นะครับส่วนมากจะใส่ฐานเก่านะครับฐานนี้ใส่แรกนะครับมันหลุดนะครับก็เลยบ่ได้ใส่นะครับ อ่ะ นี่นะครับรายละเอียดนะครับ ค่ายบั้งไฟโบกช่างตะกี้กันทาอารมณ์เนี่ยก็อุปกรณ์เดี๋ยวสิไป สิไปเฮ็ดอีกอย่างหนึงนะครับอุปกรณ์นี่คืออุปกรณ์ขาตั้งนะครับเดี๋ยวไปออกแบบให้ดีๆนะครับ ออกแบบให้งามมาให้พี่น้องสายไฟโบกได้เฮ็ด ได้ใส่อุปกรณ์งามกันนะครับ อ่ะ ฝากไว้นะครับขาตั้งนะครับ กับฐานจุดบั้งไฟโบกนะครับ ช่างทักกี้กันทรารม